ฝันว่าก่อกองทรายในวัด ทำนายฝันว่าคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานหรือการโยกย้ายงาน ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าขนทรายเข้าวัด หรือฝันว่าก่อกองทราย ทำนายฝันว่า คุณจะมีความเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานหรือการโยกย้ายงานไปในที่ไกลๆ ให้ระวังอาการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน ดูดวงด้านความรัก คนโสดงานนี้หากจะได้คู่ครองต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงคอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักหรือแนะนำให้ คนมีคู่ให้ระวังเรื่องความรักของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ ดูดวงด้านการงานการเงิน ใครที่กำลังขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเจรจาและจะได้รับความเห็นใจ จะมีข่าวในแง่ลบแง่ร้ายมีคนคอยใส่ร้ายนินทาคุณอยู่ลับหลัง เพราะอิจฉาในงานและผลงานที่คุณทำออกมาได้ดี ให้ระวังเรื่องเอกสารการกู้ยืมเงินให้ดี อาจจะขาดตกบกพร่องทำให้เกิดมีปัญหาภายหลัง เลขนำโชค หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง เจ็ด หก แปด หก ห้า เก้า เพื่อนๆเคยฝันเห็นกองทรายหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ